ผมเคยได้ยินว่า อยากขอหมอลำ ว่าอยากขอหมอลำ ไม่รู้หมอลำเขาลำกันแบบไหน เพลงยังไม่เข้าใจ เพลงยังไม่เข้าใจ หมอลำแบบนั้นไม่รู้เดือนไหน เกิดมาไม่เคย
สวัสดีครับพี่ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ผมมากับเพื่อนผมนะครับ
สวัสดีครับ ผมฟลุ๊คจังเกิลทูนะครับ
ครับผม วันนี้เนี่ยผมกับเพื่อนฟลุ๊กเนี่ย จะเอาสโลงไปให้ลุงชัยกันนะครับ
ใช่
เราอ่ะจะตามหาลุงชัยกันก่อนแล้วถ้าเจอลุงชัยเนี่ยเราจะทำความรู้จัก
ใช่ครับผม
เพื่อทำความกระชับมิตรให้มากที่สุดนะครับ ทุกคน
ใช่ครับ
นี่ครับเป็นสโลงเขาขอไว้นะครับ
นี่ครับตรง
วันนั้นเขาขอไว้เดี๋ยวเราเอาไปให้เขากันเลยดีกว่าครับ ทุกคน ไป
ครับ ลงให้เขาไหม
เราแล้วอ่ะ เขามารอแล้วอ่ะ
เฮ้ย
นี่ทุกคนครับ
ทุกคน
เหมือนลุงชัยเขาจะมารอพวกผมแล้วนะครับ
ผมเจอ ปุ๊บเจอปั๊บเนี่ยทุกคน
นี่ครับดูต้นไม้ต้นนี้นะครับ ทุกคน
ฝนตกแล้วทุกคน
ใช่
ครับ
ฝนตกแทบทุกวัน
ไงลุง
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ ไปหาใจกันนะ
ทางนี้ครับ
เอาทางนี้ทางนี้โอเคครับผม
มา เราเดินทางทางนี้
เดินทางนี้นะ ดีมากนะทุกคนเราจะสมัคร
เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ผม เดินต่อจากที่ลุงชัยหายไปเมื่อวานนะครับผมเดินตามมานะครับ เราเดินกันตามเส้นทางเขามานะครับ
ไม่เจอ
น้ำตกสวยจัด เอ้ยเราเดินเข้าไปดูข้างบนดีกว่า เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ ทุกคน
มีใครเหมือนจะรู้ว่าพวกผมมานะ
ใช่
เขาออกมา ต้อนรับ เขาจะรู้อยู่แล้ว
เราลงทางไหนได้บ้างวะเพื่อน
ยังไงเพื่อน
นี่ได้ไหม
นี่ไงไหม ได้
เราลงทางนี้เลยนะครับ เฮ้ย
ใจ
ใจเย็นครับลุง เราต้องรีบ
ลุง
ทำเวลานะครับ เพราะว่าฝนก็จะตกถือว่าเจอเร็วนะเพื่อนนะ
ได้เพื่อน
เพราะว่า <laughs> มารอบที่แล้วนะครับผมไม่เจอนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปกันเลยเพราะว่าไม่เจอลุงก็เลย ยังไม่ลงนะครับมาวันเนี้ย เจอไวมากครับทุกคน ระวังนะเพื่อน ดูครับ
ว่า
อะไรนะ
สวัสดีครับ ลุง
โอ้ย
ผมเอาสโลงไม้มาให้ลุงอ่ะ
เอามาก่อน
ไอ้ลุงเขาบอกลุงบอกว่าเข้ามาก่อนนะทุกคน เดี๋ยวผม
ลื่นไหมเนี่ยเพื่อน มันตกไหมเนี่ย
ระวังเดินถอดรองเท้า
ทุกคน
ลุงชายบอกว่าให้ถอดรองเท้าทุกคนลืมนะ
เดินเดินเดิน
เอาผมใส่ผ้าใบมา เอ้
เฮ้ยแค่ผ้าใบมึงเอาตัวดีเลย
ย นี่ครับ อันนี้ฝนก็ตกอยู่นะครับทุกคน ดูได้เลยครับ รอแป๊บเพื่อน
แดงไม่มา
ลื่นนะครับทุกคน
ข้าวกันยังวะ ถ่ายคลิปเหรอ
ใช่ครับลุง
สวัสดีครับลุง
ผมมาได้คลิป
อยู่กับต้องเป็นไรเปล่าวะ
อะไรนะครับลุง
อยู่กับต้องเป็นไรเปล่า
เดี๋ยวเขาไปคุยกับเขาได้
เสียภาพโพสเปล่า
เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเขาดีกว่าครับทุกคน
ครับลุง
ฮะ
เอากระโหลกให้ลุง
แล้วเลย
ครับ
ให้กูจริงเหรอจริงลุง ไม่เป็นไร ให้จริงเหรอ
ให้ดูครับ
โอ้
ผมเห็นแดงบอกว่า
เฮ้ย
แดงเอาไม้คืนผมใช่ไหม
เป็นไง
โอ้ นี่ได้
ไม่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชายใส่ได้นะ
เนี่ย รอบหน้านะผมอยากจะชวนลุงนะครับ ชวนลุงมากินข้าวกับพวกผม
ได้
ได้เหรอ แต่ว่าคือเราจะนั่งกินข้าวกับเขา คือเราอยากจะมาทำความรู้จักกับเขาอ่ะ อยากให้แบบ ผมอยากศึกษาป่านะครับ ใช่ผมว่าลุงน่าจะรู้ดี
ก็แย่เว้ย
จริงครับเป็นตื้น
ข้างผม
ต้อง
ถ่ายได้
ถ่ายก็ได้
เดี๋ยวเราไปถ่าย
เดินทางดี
เฮ้ยลุงพาไปได้ไหมครับ
แล้วผมจะให้ลุง
ตรงเนี้ยนะต้องทางไปอีกเหรอ เฮ้ย
ลุงเขาบอกว่าตรงนี้ต้องพาไปอีกเหรอครับเดี๋ยวเราไปดูหินข้างในกันดีกว่าครับงั้นเดี๋ยวผมขอเข้าไปดู
หินตรงนั้นสวยมาก
โอ้ยเต็มที่เลยบ้าหรือเปล่า
โขดหินก่อนนะครับลุง
เออเข้าไปดูเลย
เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูก่อนเมื่อกี้ลุงว่าอะไรนะครับ
โอ้แล้ววันนี้แดงเป็นไรไม่มานะ
แดงเหรอครับ
เออ
แดงบอกว่าแดงไม่ว่างครับวันนี้ ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าแดงไปไหนครับอันนี้ผม ขึ้นมาเพื่อตั้งใจมาหาลุงครับ เนี่ยเดี๋ยวผมไปดูหินก่อนครับลุง ทุกคนครับ
เลยวัยรุ่น
เดี๋ยวเราไปดูหินกันดีกว่าครับหินตอนนี้น่าสนใจมาก โอ้ทุกคนดู ในป่าลึกนะครับ ฟลุ๊ค โอ้ยเพื่อนเราอยู่นู่นนะครับทุกคน เป็นไงบ้างหินก้อนนี้น่าสนใจมากเลย ทุกคนครับ
ลุงชัยบอกว่าให้มาดูให้มาถ่ายดู ลุงชัยบอก
ใช่ เรามาดูความสวยงามของธรรมชาติกันก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวลุงชัยเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับไปคุยกับเขาต่อนะครับ โอ้ ใหญ่มากนะครับทุกคน
ถ้าทุกคนเห็นตาทุกคนคือบรรยากาศดีมากนะทุกคน มี
ผม ที่นี่ไม่น่ากลัวนะครับแต่ว่าแบบรู้สึกอัศจรรย์มาก
พวกหิน แปลกๆต้นไม้แปลกๆนะครับแล้วก็มีน้ำตก สวยงามนะทุกคน คือน้ำตกนี่สวยมากนะมันจะเป็นหินแบบยาวไปนะทุกคนแล้วคือน้ำไหลตลอดทางนะคือน้ำตกสวยมากนะทุกคน
เนี่ย ใช่ นี่ครับ เดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปหาลุงกันดีกว่าครับ อันนี้ผมมาชมความสวยของก้อนหินนะครับ ที่นี่มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับที่ทุกคนยังไม่เห็นนะครับ
ลุงชัยเขาเป็นคนที่ใจดีมากนะทุกคน
ใช่เพื่อน
ชัยเขาเป็นคนใจดีมาก และนิสัยเขาก็ดีนะ
ใช่เฮ้ย หรือว่าเราจะให้ลุงชัยพาไปดูนี้สิ่งที่เราไม่เคยเจอป่ะ รอบหน้า เดี๋ยวรอบหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพา ลุงชัยเนี่ยไปหา สิ่งที่แบบว่าเราไม่เคยเจอนะครับ
ให้ลุงชัยพาไปดูสิ่งที่เราไม่เคยเจอ
ใช่ครับ
ใช่
ให้ลุงชัยพาไปดูนะครับทุกคน
มีเพื่อน ผมเพิ่งมาครั้งแรกนะทุกคนตอนนี้นะ แต่ว่าเดินเลาะถึงก็ลุงชัยเขาอยู่ เป็นโซนบนนี้นะทุกคน เป็นโซนบนนี้ก็ไม่มีนะ ก็เดิน
เดี๋ยวรอบหน้านะครับเราจะกลับมากิน ข้าวกับลุงชัยครับทุกคน คนนี้เป็นคนดีนะครับเป็นเหมือนนายพรานคนหนึ่งเลยนะครับ
ครับ ลุงชัยมีเรื่อง
ลุงชัย
มีอะไรแล้ว มีอะไรข้างห้อง
ลุงชัยใช่พรานไหมครับ
นะ
ลุงชัยใช่พรานไหมครับ
ร้านที่อะไรมึงไม่ใช่นะพระบ้าหรือเปล่า
แล้ว
ลุงชัยแกเป็นคนตลกนะทุกคน
รอบหน้าเนี่ย ถ้าผมจะให้พาไปดูสิ่งลึกลับแบบว่าที่อยู่ในป่าเนี่ยลุงพาผมดู พาแบบไปสำรวจเฉยๆไม่ได้พา
แต่ลุงชัยเขาเป็นคน
คือเราอยากสำรวจ
ก็
ได้
ขี้อายนะทุกคน ลุงชัยไม่ค่อยอยากให้เห็นหน้าอะไรนะขี้อาย
น้องไปได้อยู่ในที่เลยนี่นะ
แต่แกนิสัยดีนะทุกคนนิสัยดีมาก
เป็นวาลม นี่เพื่อน
ครับเพื่อน
ลุงชัยบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเขาพาเราเดี๋ยวเราจะให้เขา พาเราไปดูสิ่งที่เราไม่เคยเจอใช่ สิ่งที่แบบว่า
พี่ถามกูว่าอะไรนะมีที่มีเมียหรือเปล่า
ใช่
กูอยากจะถามมึงว่ามึงมีพ่อมีแม่หรือเปล่า
โอ้
มีที่รับลุง
ครับลุง
ดีแล้ว มึงจงดูแลพ่อแม่มึงดีๆ
ครับ
กูเกิดมาเนี่ยทั้งชีวิตเนี่ย กูไม่มีแต่พ่อแม่ ไม่มีอะไรเลย พระเก็บกูไปเลี้ยง กูโตมาถึงทุกวันนี้
ลุงชัยเป็นคนมีต้นเป็นรับแรงเลย
คนปกติเนี่ย
พระ ท่านเลี้ยง
ทอง
ลุงชัยอาศัยอยู่แถวนี้เหรอ
ไม่รู้
อ๋อมีเขาลูกเดียวนะทุกคน
เนี่ยเรา ต้องข้ามภูเขาไปนะ
ลุงชัยบอกว่าลุงชัยอาศัยอยู่บนเขาลูกเดียวนะ
เดี๋ยวกูจะตามไปดูบ้านของกู ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าบ้านได้ไหมนะ
ได้ครับ อุ้ยถ้าลุงชัยถ้าลุงอยู่ได้ผมก็ต้องมีบ้านอยู่แล้วใช่ไหม เพราะว่าในป่าอย่างนี้โอ้โหอยู่ยากมากเลย ลุงอยู่ได้ยังไงเนี่ย ผมแม่งเดินแค่เดินขึ้นมานี่ก็รู้สึกว่าหอบเหมือนกันนะ
อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ให้ได้ คนเราเลือกอะไรไม่ได้เกิดมาไม่เหมือนกัน
ใช่
ไม่เท่าเทียมกัน คนรวยมากกว่าคนจน
ติดป่าเลย ติดป่า ใช่ รอบหน้าเนี่ยผมจะได้เจอกันไหม
ไม่เจอ กัน กูยังไม่ตาย
อ๋อ
ไม่เจอวันนั้นเจอวันนี้
ชัดเจนนะ
แล้วก็อนาคตถ้ากูยังไม่ตายกูยังจะได้เจอกูทุกวัน ขอต้องอาคม
ลุง ผมขอถามลุงอีกหนึ่งอย่างครับ ลุงมีวิชาอาคมไหมครับ
เลอะเทอะ กูไม่มี
อุ้ย ผมว่านะ
ลุงต้องมีของบ้างแหละ
นะ ไม่งั้นอยู่ป่าไม่ได้นะผมว่า ใช่ไหมครับ เนี่ยพี่ FC เนี่ยอยากรู้จักลุงชัยมากเลย เขาบอกว่า นี่ผมเป็นการแซวเล่นๆนะครับทุกคนเขาอ่ะ ขอหวยมานะครับ เขาขอหวยมานะครับ ใช่ไหมครับพี่
กูจะบอกให้นะ มึงอย่ามาเลอะเทอะ ตรง
ครับลุง
มึงฟังกูนะ มึงไม่ลงมือทำพระเจ้าก็ให้ได้แค่พร
โอ้ โอเคครับ
ที่ไม่มี
ใช่
กูมีเป็นผู้พิเศษและกูไม่มาอยู่ในสภาพนี้หรอก
ครับ แหม
วันนี้ข้าว แม้แต่เม็ดเดียวกูก็จะไม่ได้แดกแดกแต่ผักมองหน้ามึงจะเหมือนผัก
ครับ
มึงกูจะเหมือนผักมาเลยมึงดูดิ
แป๊บนะเพื่อนห้องดูไว้ก่อนนะเดี๋ยวขอไปทำธุระก่อน
แล้วลุงชัยจะกลับตอนไหน
อย่าเลยเย็นๆค่อยกลับ
ใครมานั่งดูวิวด้วย
แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะที่กูยังเต่งตึงแบบเนี้ย เพราะกูกินสมุนไพร
ลุงชัยบอกว่าไม่ต้องแปลกใจนะที่ลุงชัยเป็นแบบนี้เพราะเขากินสมุนไพรนะทุกคนกินพวกว่านพวกน้ำว่านนะ สมุนไพร
ในป่านะครับมีขนมนะครับทุกคน
ผมก็ถามว่าคนแก่นี่อะไร ขาวเต่งตึงจัง เข้าใจไหม
อันนี้เข้าใจครับเข้าใจครับ
ลุงชัยบอกผมเองนะทุกคนว่า
แดกสมุนไพร
กินสมุนไพรนะครับพวกว่านนะ พวกน้ำว่านนะ
นี่ใช่กล้วยไม้ไหม อันนี้ใช่กล้วยไม้ไหมครับ
ไม่ใช่น้ำว่านเป็นสมุนไพรเลย
เออ ว่าแต่มึงเคยได้ยินเพลงนี้ไหม กูไปแอบฟังมาจากคนปลูกมันอ่ะคนที่เขามันอ่ะ เปิดให้ฟังอ่ะฟังอยู่บนเขามันได้ยินอ่ะ มึงเคยได้ยินป่ะ ว่าอยากขอหมอลำ ว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำเขาลำกันแบบไหนเพลงยังไม่ใจ เพลงยังไม่ใจเขาลำแบบไหนไม่รู้เดือนไหน มานี่ก็เลยเพลง
โอ้ลุง
ลุงร้องโคตรได้
ใช่ครับ
ลุง ลุงจำแม่นจังเนี่ย
ฟังประจำ
อ๋อที่ลุงอยู่ใกล้ๆนี่คือมีคนทำไร่ด้วย
มีไล่มันอยู่ฝั่งโน้นเขามาคอยฟังเพลงก็ไปนั่งฟังโน้น เฮ้ยว่าไง กลับแล้วเหรอ
ครับลุง
เออทางปลอดภัย
ลุงเดี๋ยวผมกลับแล้วนะครับ
เออ
สวัสดีครับลุงเดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้เราไว้เจอกันนะครับ เดี๋ยว อาจจะไม่ใช่พรุ่งนี้ครับอาจจะแบบว่าถ้าผมว่างวันไหนเดี๋ยวผมจะมาเลยครับ
เดี๋ยวกูเดินไปส่งนิดหน่อย
ได้ครับลุง เดี๋ยวเราเดินกลับ ไปเอารองเท้ากันครับทุกคน อ่ะ
เอาไปเลย
ผมกลับแล้วครับ
เออ เออ
แป๊บนะครับทุกคน
ว่าอยากขอหมอลำ
เดี๋ยวผมจะใส่รองเท้าก่อนนะครับ ลุงจะกลับแล้วเหรอครับ
เออ เฮ้ย
โอเคครับ วิทุกคนครับ ต้องใส่ อ่ะทุกคนครับ เหมือนลุงชัยเขาจะหายไปนะครับเดี๋ยวผมเดินลงทางนี้เลยนะครับ เสื้อแดงเป็นเพื่อนผมนะครับเพื่อนฟลุ๊คนะครับ เพื่อนฟลุ๊คน่าจะไปรอข้างล่าง แต่เมื่อกี้ผมหันกลับมานะครับลุงชัยเขาหายตัวไปนะครับ ทุกคน เรื่องเนี้ย ผมยังไม่รู้นะครับ ว่าลุงชัยเนี่ย เขาเนี่ย หายตัวได้หรือเปล่านะครับ แต่อยู่ๆเขาก็หายไปนะครับ ทุกคน เขาหายไปไวมากครับ ผมแค่ก้มใส่รองเท้าเฉยๆนะครับเมื่อกี้ถือว่าไว เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ เรามีโอกาสนะครับ เราจะมากินข้าวกับลุงชัยนะครับ แล้วก็เปิดเพลงที่ลุงชัยชอบนะครับ ทุกคน เหมือนลุงชัยจะชอบพวกผมนะครับเขาไม่น่ากลัวเลยนะครับ คนนี้ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับ ทุกคนก็เป็นอันที่เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ วันนี้เราได้เจอลุงชัยนะครับ เราได้เอาสโลงให้ลุงชัยเรียบร้อยนะครับ กับเพื่อนฟลุ๊คผม ตอนนี้เพื่อนฟลุ๊คผมกำลังมันเดินลงไปนะครับ โอเคครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามผมและรับชมผมนะครับ ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนนะครับ ที่คอมเมนต์และคอยให้กำลังใจผมนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ